สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการเอา Bitcoin ไปแลก เป็นเงินจริงๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ ของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละเครื่อง แล้วเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิตคอยน์ บิทคับ ดอท คอม นะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครสมาชิก ตกลงใส่ที่อยู่อีเมลรหัสผ่านเลยนะครับ เสร็จแล้วกดสมัคร แล้วมันจะให้ไปยืนยันตัวตนที่อีเมลนะครับ ให้เราไป กด ยืนยันตัวตนในอีเมลของเรานะครับ ในกล่องข้อความ เสร็จแล้วก็จะได้ มาถึงหน้านี้ พอทุกคนยืนยันตัวเสร็จ จะเข้ามาหน้าล็อกอินนะครับ ผมยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบ พอเรายืนยันตัวตนผ่านอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา เราก็จะแตะที่คลิกที่ลิงก์ที่อีเมลครับ มันจะส่งมาถึงหน้าหลักตรงนี้นะครับ และให้เราทำการยืนยันตัวตน จนครบสามเลเวลครับ จนเสร็จเรียบร้อย ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย แล้วก็จะถึงขั้นตอนการเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ จากนั้นเราก็จะ สามารถเอามาแลกเป็นเงินจริงๆได้ แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารของเรา ตามที่เราลงทะเบียนไว้ครับ แล้วก็จะโดยจะมีค่าธรรมเนียม สิบห้า บาทต่อครั้งนะครับ และสมมุติว่า ถ้าเกิดเราจะฝากเหรียญเข้ามาเพื่อแลกใช่ไหมครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ My Wallet ของเรา และเข้าที่เงินของฉัน ขั้นตอนนี้คือทุกคนนี่ยืนยันตัวตนเพิ่มบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และให้เข้ามาที่หน้า My Wallet ของเรา แล้วก็จะมาขึ้นในค่าเงินที่เราจะฝากเข้ามา แล้วก็คลิกไปที่ Bitcoin นี้จะมีบอกนะครับ ยอดเงินคงเหลือคงเหลือของเรา เราก็คลิกไปที่ฝากเหรียญ พอฝากเหรียญเสร็จแล้วเราสร้าง address พอฝากเหรียญเสร็จแล้วให้เราทำการสร้าง address นะครับ ถ้าเกิดเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมี แถบ address ให้เราขึ้นมา แล้วก็ให้เรา copy ไปวางในเว็บที่เราถอนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการแลกนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไง ฝาก ข้อความมาได้ครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครทำได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ
ลูกเหรอ?